สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอคลิปพิเศษนะคะพอดีว่าครูก็เริ่มว่างแล้วด้วยอายุเนาะเกษียณอายุมาได้สักปี2ปีก็จะเริ่มว่างละ ก็จะหาเรื่องมาคุยกับพวกเราบ่อยๆนะคะบางครั้งถักอย่างเดียวมันก็เบื่อมันก็เครียดนะเนาะครูก็เลยหาเรื่องมาคุยด้วยว่างั้นเถอะนะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษเป็น EP ใหม่ที่เริ่ม พูดคุยกันนะคะถ้าสมมติว่า ใครไม่อยากคุยใครอยากถักอย่างเดียวนะคะครูก็จะมีหัวข้อบอกถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นคุยไปด้วยถักไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยหรืออาจจะคุยไปด้วยขายของไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยครูก็จะมี EP บอกนะคะว่า ถ้าเป็นลักษณะของการคุยเนี่ยก็จะเป็น คุยไปด้วยถักไปด้วย EP 1เนาะ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของการเล่าเรื่องหรือการอะไร มาแบ่งปันประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเน้นที่คุยแล้วอาจก็จะมีเรื่องของงานโครเชต์เข้ามาคุยกันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะครูก็จะเขียน หัวข้อว่า ถักไปด้วยคุยไปด้วย EP 1 EP 2 EP 3อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ EP แรก EP แรกก็ยัง อย่าเพิ่งเจอหน้ากันเนาะฟังเสียงก่อนเนาะถ้าฟังเสียงก็พอจะจำได้เนาะว่าเป็นครูนะคะ <laughs> EP นี้จะมาคุยในเรื่องของเข็มถัก เพราะว่าหลายๆคนเวลา จะ ถามครูว่าถ้าสมมติว่าเป็นด้ายขนาดนี้ขนาดนี้นะคะจะใช้เข็มเบอร์ไหนอันนี้ครูจะพูดถึงงานส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ระยะหลังที่ครูถักเนี่ยมันก็จะเป็นไหมพรมจะเป็นด้ายเส้นใหญ่นะคะจะเป็นเชือกฟอกอะไรประมาณนี้ เพราะระยะหลังนี้ครูจะถัก หมวกถักกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็จะกลับไปถักเสื้อเหมือนเดิมแหละแต่ประเด็นนี้ว่าอยากทำทุกอย่างแหละ นะคะอยากจะถักเสื้อถักกระเป๋าถักทุกอย่างถักตุ๊กตาอะไรประมาณนี้แต่เราระยะเวลาบางครั้งมันไม่ให้แล้วบางครั้งมันก็เหนื่อยเกินไปไงเนาะนะคะทีนี้ครูจะมาพูดถึงว่า ส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ระยะหลังครูก็จะถักเป็นไหมพรมนี่อันนี้เป็นไหมพรมขนาด4พายนะคะ ไหมพรมมันก็จะมีตั้งแต่3พายนะเท่าที่ครูรู้หรือว่าใคร รู้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะใครมีประสบการณ์มากกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะคะ ว่ามันมีมากกว่านั้นเนาะแต่เท่าที่ครูรู้เนี่ยมันก็จะมีประมาณ3พาย3พายแล้วครูก็จะมาอยู่ที่4พาย5พายมากกว่านะคะแล้วก็จะไป8พายเลย8พายนี่มันจะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะ เดี๋ยวครูจะให้ดูขนาด8พายนะคะขนาด8พายก็ขนาดนี้เห็นไหม นะคะ อันนี้4พาย 5 พาย อันนี้8พายเป็นขนาดใหญ่สุดเลย อ่ะนะคะแล้วก็ระยะหลังนี้ครูก็จะถัก เชือกฟอก เชือกฟอกนี่ก็ขนาดน่าจะอยู่ที่ขนาด ไม่เกิน5พาย ประมาณ4พายค่ะ เชือกฟอกเนี่ยขนาด4พายทีนี้ลักษณะเข็มที่ใช้กับงานพวกนี้ เข็มที่ใช้กับงานพวกนี้จะเริ่มงานพวกนี้จะเริ่มจากหัวเข็มขนาด2มิลนะคะหรืออาจจะเป็น มันจะมี 2.5 มันก็จะไล่ขนาดไปนะคะ 2.5 3อันนี้อยู่ที่3มิล มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ถ้าใครนะคะถ้าใครคิดว่าตัวเองจะถักพวกอย่างนี้นะคะเป็นหลักก็ให้ซื้อที่ว่ามันเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้ นะคะอันนี้จะเป็น ชุดที่ใช้ กับงานถัก พวกไหมพรมพวกถักเป็นตุ๊กตาถักเป็นกระเป๋า ถักเป็นหมวกอะไรอย่างนี้นะคะอย่างนี้เนาะอันนี้จะเป็นใหญ่สุดนะ ใหญ่สุดที่ครูมีนี่ประมาณ6หรือเปล่า เข็มนี่ก็ตามลักษณะของงานนะคะที่สำคัญก็คือว่า เวลาเราถักน่ะ ถ้ามันสามารถที่จะเกี่ยวได้โดยที่ไม่หลุดนะคะเกี่ยวได้โดยที่ไม่หลุด นะคะเราถักแล้วไม่หงุดหงิดก็ใช้เข็มเบอร์นั้นแหละ หรือว่าถามว่าถ้าขนาดของงานเข็ม มีผลไหมก็มีผลนะคะเข็มก็มีผล เหตุผลทั้งหมดเนี่ยเราต้องลองถักเอง เราต้องลองเองเนาะ อันนี้สำหรับเข็มนะคะ แต่เข็มรุ่นนี้ครูไม่แน่ใจว่าหมดยังนะแต่ถ้าสมมติว่ายังไม่หมดดูยังไงแล้วเดี๋ยวครูจะมาติดตะกร้าให้ นะคะแต่ประเด็นนี้ว่าวันนี้อยากนำเสนอไอ้ตัวนี้ ไปเจอมา ไปงานของ YouTube นะคะแล้วก็ไปเจอน้องเขามาตอนแรกก็มันคืออะไรอ่ะ ตอนแรกก็งงๆนะคะว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำยาซักผ้า 3 in 1 มันจะมีอยู่กี่อันเนี่ย มันจะมีอยู่1 2 3นะคะมันจะเป็นน้ำยาซักผ้าในตัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม คือทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้หมด ถ้าเราจะซักผ้าจะบอกว่าหอมมากอะอยากจะให้แบบ ให้กลิ่นมันไปถึงจังเลย ประมาณว่าสะดวกมาก นะคะลองไปหาซื้อดูนะ คือเห็นแล้วติดใจอ่ะติดใจก็เลยอยาก จะบอกต่อ จะบอกว่ามันสะดวกและหอมจริงๆหอมติดผ้าจริงๆนะคะ จะเป็นของอันนี้ ไปได้มานะคะไปได้มาแล้วก็ ลองใช้พอลองใช้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหอม แล้วมันเป็นอะไรที่สะดวกมากถ้าใครเราโยนลงไปในเครื่องซักผ้าตอนแรกนะปล่อยน้ำลงก่อนแล้วก็โยนในไปเครื่องซักผ้าแล้วก็ตามด้วยเสื้อผ้าของเรานะคะเวลาเราซื้อมันก็จะมีบอกวิธีการใช้แหละ แต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้อะไรยุ่งยากหรอกแค่โยนอันนี้ลงไปในเครื่องซักผ้าแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูพอดีว่าตอนนี้เสื้อผ้าที่ซักอ่ะซักไปแล้วไงมันก็เลยไม่มีเสื้อผ้าที่จะซักอีกเดี๋ยวรอไว้สัก รอไว้สักระยะหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูก็คือไม่ได้มีอะไรมากคือโยนลงไปในเครื่องซักผ้าแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปแตกมันก็จะไป ผสมปนเปของมันเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะครูปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ลองดูนะไม่ผิดหวังจริงๆนะคะปักตะกร้าไว้ให้ อ่ะวันนี้หลังจากที่เราคุยกันเรื่องของเข็มรุ่นนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวครูจะดูว่า ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงที่ว่า ถักเสื้อที่ใช้ไหมเส้นเล็กเนาะใช้ไหม ไหม summer เบอร์16เบอร์20อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นเข็มถักเสื้อนะคะก็จะประมาณนี้ มองเห็นไหม ก็จะมีประมาณเบอร์ หัวเข็มประมาณ 1.5 1.8 อะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีแค่ไม่กี่ไซส์อ่ะ สำหรับถักเสื้อนะคะ ครูมีเป็นรุ่นนี้ นะคะอันนี้ใช้สำหรับถักเสื้อเนาะได้ประมาณเบอร์16 20อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกน้อยหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของแบบนี้นะคะใช้ถักกระเป๋าถักหมวกอะไรเนี้ย เราก็จะมีเข็มให้เล่น ค่อนข้างจะเยอะนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะมาคุยกันในเรื่องอื่นๆนะคะอาจจะเกี่ยวกับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวกับงานถักแหละนะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานถักว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะถักมืออาชีพจริงๆเราก็ดูว่าเราจะถักอะไรเป็นหลักนะคะเราจะถักเป็นเสื้อเราจะถักเป็นกระเป๋าเป็นหมวกนะคะให้เราเตรียมวัสดุ ให้เป็นมืออาชีพว่างั้นเถอะแต่ถ้าเป็นมือสมัครเล่นก็เตรียมได้คือบางครั้งเราซื้อครั้งหนึ่งชุดหนึ่งแล้วมันก็อยู่ได้ยาวมันก็อยู่ได้นานนะคะตอนนี้มีเข็มสวยๆเยอะแยะครูพูดถึงด้ามเข็มนะด้ามเข็มสวยๆเยอะแยะนะคะ วิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนอันนี้ก็มาทดลองดูก่อนว่าใครอยากจะ พูดคุยกับครูบ้าง หรือว่าอยากจะถักอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ อย่าลืมนะว่าครูติดตะกร้าตัวนี้ให้แล้ว ลองไปใช้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรเรามาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้ว่าอยากให้ครูพูดคุยในเรื่องของอะไรนะคะ ถ้าไม่บอกมาครูก็จะไปตามเรื่องตามราวนะคะ นึกอะไรได้ก็ อาจก็จะพูดไปมีประสบการณ์อะไรก็อาจจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ แล้วเจอกันมีโอถัดไปนะคะ